สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre Reborn ใน part ที่ หกสิบ นะครับนะ เอายังไงกันต่อดีอะ เราจะไปที่ไหนกันดี ขึ้นข้างบนดีไหม เอาเป็นว่าผมจะไป ช่วยคนบางคนก่อนแล้วกันนะ กำจัดศัตรูให้หมด มี archer ในปาร์ตี้ มี dragoon ในปาร์ตี้ scout โอเค ง่ายๆ เอาคนออกสองคน มันมีตัวอะไรบ้างอ่ะ มันมีตัวระยะไกล มีระยะไกลมากเกินไป เอาเซนตันออกไปดีไหมอ่ะ มันต้องมี archer ด้วย เอ่อ ออสมา พี่สาว เอาออก อะไรเซล ประมาณนี้มั้ง มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เล่นนานอะไรเซล ไม่มี skill ใหม่เนาะ ไปกันเลย เอาล่ะด่านนี้ มีปลาหมึกอยู่สี่ตัว มีกากอย ไม่ใช่กากอย มันเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ ทำไมเป็นแจ็คเกอร์นอตอะ ฮะ อะไรเนี่ย มันเผ่าพันธุ์อะไรกันเนี่ย ติดมานาเถิดพี่สาว มานาก็ไม่ติด โอ้ แย่ การ์ดก็โผล่มาบ่อยๆ แต่ว่าอยู่ด้านบน ไปเก็บยากอะดิ อะไรเซล ยิงไกลนะ น่าจะถึง เดนิม อ่า เส้นตัน อีเกิลอาย ยิงไกล ไม่เอ่ย มันยิงแม่นดิ อีเกิลเนี่ย อยู่สูงเกินไปอ่ะ มันจะเสียเวลาไปเก็บ แถมมีแค่คีย์กับ auto skill ออสมา เก็บหน่อยสิ จะได้เด้งเกาะรัวๆ น้องสาวก็ไม่ถึง อืม ข้อหินเอาการ์ดก็ได้ พี่สาว เก็บมานาไว้ดีกว่า ติดบ่อยดีนะ เดี๋ยวนี้เดินไม่ถึงก็ฟาด อาเซตัน เก็บมานานแล้วกัน เอาไว้ยิงอันติ นามของข้าคือกิลดัส เอาให้พี่สาวใช้อันนี้ แต่ท่อนไม้เนี่ยนะ เอามาทำไม ขึ้นมาบนบกเนี่ยปลาหมึก ไอ้พวกปลาหมึกย่าง เดี๋ยวนะมันตีทะลุได้เหรอ ไม่น่าใช่มั้งเนี่ย อืม อย่าไปเก็บ auto skill นะ เอาไงดี รีบเดินแล้วกัน อยู่หลังออสมา จะได้ปลอดภัย พี่สาวถอยมาเก็บก่อน โอ้ไม่มีใครมีมุมเก็บได้เลยเนี่ย พี่สาวไม่ค่อยเด้งมานาเลยอะ อืม อ่า เส้นดัน ยิงอัดหัวมาเลยเนี่ย พันห้าครับ มันใช้อาวุธอันเก่าเหรอ มันตีเราระยะประชิดได้เนี่ย เดี๋ยวนี้มันติดไอ้ บิสเบนมาด้วย อ่ะ ตีแรง แถวๆนั้นแหละตัวตี ตีไม่ได้ อยู่ใกล้เกินไป ขี้เหรอ อ่ะ ดับเบิลช็อต ไม่ติดขี้อ่ะ ดีซี่เหรอ ไม่ได้ใช้อะ พี่สาว มานาไม่พออีกแล้ว โยนอัดหน้ามาเลย น่าจะตายนะ หลวงพ่อ ฮิวหน่อยแล้วกันนะ ฮิวสาม ออสมา ไมล์เหรอ อืม ให้พี่สาวดีกว่า หรือโอลิเวียจะไปเก็บเองไง ก็ดีนะ อ่ะ โอลิเวียเก็บ แล้วก็ฮิวหมู อืม เก็บขี้เหรอ โอ้ แรงเหมือนกันนะ ขี้ขี้เนี่ย ดับเบิลขี้ โอ้ โดนฝนกรดอีกแล้ว ยืนตำแหน่งดีๆเถิด มังกรเอ๋ย มังกรที่ไหน ปลาหมึก เฮ้ย ตำแหน่งนี้มัน ตำแหน่งที่ดี ถ้าไม่ตายก่อนนะ ไม่น่ารอด ตายก่อนอีก อ่า เส้นตัน ปลาหมึกหนึ่งตัว จะเดินอยู่ตรงไหนอะอืม ลุกขึ้นมาเคลียร์หน่อยสิ โอเค ติดบิสเบน แล้วก็บิสเลเยอร์ โอ้ ไม่ถึง เอาละพี่สาว มานาไม่ถึงอีกแล้ว พี่สาวเอามานาไปใช้ทำอะไรหมดเนี่ย แต่คิดว่าจะรอดได้นะ โอ้ มีฮิวให้ด้วย คิดว่าจะรอดเหรอ รอดแฮะ โอ้ แย่จัง อืม พ่อไม่มี skill แบบ ฮิวแบบกว้างๆบ้างเหรอ ใช้ยาแทนก็แล้วกันนะ อะไรเซลเก็บคี แล้วก็ยิง Mother Blessing โอเค มุมนี้แหละมา มันไม่มี เอ็ม พี นะ ไม่งั้นปลาหมึกน่าจะตายไปแล้ว ไม่น่ารอด หลวงพ่อก็แบบเกือบตายทุกครั้งเลยเนาะ ตัวไหนก่อนดีอะ ไม่เข้าหรอก โอ้ หลวงพ่อก็ตายอีกแล้ว ใหญ่นี่มันจะต้องโดน Mighty Impact ฟาดแบบอัดหน้า เฮจีเหรอ อะไรเซลไปหาตำแหน่งที่ดีดีกว่านะ แล้วค่อยกลับมายิง ยิงจากที่ไกลๆอะ อ๋อแล้วมันคีดนี่นะ ไปเก็บคีดดีกว่ามั้งนะ น้องสาว โรยัลเก็บทำไมก็ไม่รู้นะ มานี่ แล้วก็ฮิลเมเจอร์ฮิลสองพอละ โอ้ โอเค ตำแหน่งที่ดี บีสเลเยอร์ ไม่ติดบีสเบน ก็ประมาณพันหนึ่ง ไม่ถึงแฮะ ตัวหนึ่ง อะไรเซล มีคีย์ตั้งสองอัน ถอยมาเนี่ย ดับเบิลช็อต คีบวกคีเป็นซูเปอร์คี ไม่ตายสักทีเนาะปลาหมึกพวกนี้ เดนิม อืม เกือบตาย ไอ้พวกนี้มันต้องได้รับการสั่งสอนซะแล้วสิ เดี๋ยวลุงจะยิงโชว์แล้วกันนะ ติดใบไม่ต้องฮิวมาหรอก ออสมา ไม่ตาย งั้นก็ ฮิวนักเหรอ ฮะ เอาคนละตัวเหรอ แย่ละ ตัวฮิวอยู่ตรงนี้ อืม ติดพิษอีกแล้ว ห่วงนักเหรอ หินก้อนเดียวอะ เอาไปอีก ทีละหกร้อยแปดสิบ แกก็เหมือนกัน รับไป เฮ้ย มีมนาใช้จนได้นะพี่สาวนะ แรง เอาขี้อีกอันหนึ่ง เรียบร้อย พี่สาวแบบเต็มทุกช่อง เอาไงปลาหมึกอะ ไม่น่าเดินไปถึงอะ ตรงนี้ก็ได้ปะ โอ้ ไม่ตาย เออ เจริญ เอาซิตัน เดนิม ปลาหมึกเหรอ เป็นปลาหมึกลวกไปดิ โอเค มานาไม่พอ ออสมา อะไรเซล ยิง double shot ให้มันติด critical ดูหน่อยสิ ตาย ลบข้างๆกันเลย ดูมันตามมาตีดิ ดีมีการเดียน เอาละได้เวลาทุบหัวมันเลย รับก้อนหินก้อนนี้ไป อันเส้นตัน ยิงไม่ถึงแฮะ สวัสดีปลาหมึก น้ำของข้าคือกิลดัสอีกแล้ว ไปละไมตี้ดีกว่า น่าจะแรงกว่า เดนิมแห่งโกเรียต เอาล่ะพี่สาวเห็นหน้าแล้วไม่ชอบหน้าเลยวะ ขว้างหินอัดหน้าเลยดีกว่า เป็นพันอะ damage จบหนึ่งจบสอง มีแค่สองภารกิจนั่นแหละนะ ยินดีด้วยคุณได้รับ ได้เยอะกว่าด่านที่แล้วอีกอะ ด่านที่ไม่มีอะไร ไม่มีในเรื่องอะไร แต่ได้ของเยอะมากเลย เฮ้ย skill ใหม่ skill อะไรเอ่ย อะไรอะ ไม่รู้จักเลยอะ skill อะไรครับนั่นน่ะ น่าสนใจดีนี่ ดูหน่อยสิ skill ของ White Knight เหรอ Immune Knockback เอ้ยดี เอาไว้กันไม่ให้ตกหน้าผาตาย เดี๋ยวนะ มันเป็น immune ตัวเดียวใช่ไหม มันเป็น อ่า support skill โอเค skill แบบ passive ติดตัว ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไป ไปละ บ๊ายบาย